สวัสดียามค่ำนะครับ วันนี้ลาบหมูเหนือครับลาบหมูเหนือใช้พริกลาบลุงโจนะครับ นะ ว่าจะใช้พริกลาบลุงเด่น แต่ว่ายังติดต่อแกไม่ได้นะครับ เลยใช้พริกลาบลุงโจ เดี๋ยวเทสกัน ลาบเหนือนี่ต้องคนดิบก่อนนะครับในนี้มันก็จะมีตับหมูไส้หมูหนังหมูนะครับ หมูดิบ ผักนะครับ ผักโรยลาบนะครับ แล้วก็ที่ใส่ลงไปก็เป็นพริกลาบลุงโจนะครับ แล้วก็ชูรสน้ำปลา นะครับ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ แล้วนำไปคั่วต่อนะฮะออกมาหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน มือนี่นะครับ ใส่ถุงครับ ใส่ถุงแล้วก็ขยำครับ ขยำให้เข้ากันนะฮะ ขยำครับเอาให้ทั่วให้เข้ากัน ตอนนี้ปรุงไปก็มีพริกลาบนะครับ น้ำปลา แล้วก็ ชูรสนะครับ แค่นั้นลาบเหนือนี่จะไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับ ไม่ใส่ข้าวคั่วไม่บีบมะนาว เข้ากันแล้วจะได้ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมเติมน้ำกระเทียมดองไปด้วยนะครับ นิดนึงลาบเหนือเนี่ยเติมน้ำกระเทียมดองแล้วเข้าครับ แต่อีสานนี่อย่าไปใส่นะครับ ไม่เข้ากัน นี่ครับ เติมน้ำมันพืชไปนิดนึงครับ พอร้อนก็เอาไอ้ที่เรา เตรียมไว้ลงครับ แล้วก็คั่วไปนะครับคั่วให้สุกนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเสิร์ฟเราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวนะ มาดูกันตอนสุกครับอันนี้ครับหน้าตาสีสันนะครับ คั่วเสร็จแล้วนะครับคั่วสุกละก็ โรยหน้าด้วยหอมเจียวกระเทียมเจียวครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับบัดนี้ ง่ายๆนะครับ ลองเอาไปทำทานดูนะครับ หาพริกลาบแล้วลองทำทานดู ถ้าขี้เกียจทำมาที่กะเพรากาญจน์ครับ อุดรธานี